คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการล่อน้ำแบบละเอียดเลยนะครับ แบบยิบเลย ก็คือการล่อน้ำเนี่ยให้เรา ทำการใส่น้ำนะครับ ให้เต็มท่อนะครับ ก็คือท่อน้ำเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงปั๊มแบบไฟฟ้าก่อนนะครับ แบบอัตโนมัติแล้วก็เดี๋ยว ปั๊มแบบน้ำมันด้วย ก็ปั๊มแบบไฟฟ้าก็เราใส่น้ำในนี้นะครับ แล้วก็เราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ท่อน้ำเข้าเนี่ย เรามีน้ำเต็มนะครับ ซึ่งการที่ว่า เราทำให้ท่อน้ำเข้าเนี่ยมีน้ำเต็ม มันจะทำให้น้ำมันขึ้นเลยนะครับ มันจะไม่ต้องรอ แต่ถ้าเราใส่น้ำในนี้นะครับ ใส่น้ำในตัวเครื่องเฉยๆ แล้วก็รันเครื่องไว้เราก็ต้องรอเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากแบบรวดเร็วทันใจก็คือ ให้ทำการใส่น้ำให้เต็มท่อน้ำเข้าก่อนนะครับ มันก็จะดูดขึ้นทันทีเลย แบบไม่ต้องรอ ซึ่งหลักการนี้ก็ใช้เหมือนกันกับ ตัวเครื่องน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ คือหลักๆการที่จะใส่ท่อน้ำเข้าใส่น้ำเข้าไปในท่อน้ำเข้าได้เนี่ย เราต้องมีฟุตวาล์วนะครับ ฟุตวาล์วเนี่ยถ้าเรามีฟุตวาล์วเราเทน้ำไปเท่าไหร่นะครับ น้ำมันก็จะขังอยู่ในท่อนะครับ แล้วก็ฟุตวาล์วมันจะเข้าได้ทางเดียวนะครับ ก็คือทาง น้ำน้ำดูดเข้ามาได้อย่างเดียวนะครับ น้ำมันจะออกมาไม่ได้ มันจะทำให้ปั๊มเราเนี่ย คือไม่ต้องล่อน้ำอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการเติมน้ำนะครับ สมมุติถ้าว่าเป็นตัวปั๊ม ถ้าตัวเป็นตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับ เพราะว่า มันสามารถที่จะถอดออกมาได้เหมือนใครที่ใช้ พี วี ซี เป็น พี วี ซี ข้ออ่อนนะครับ ที่ว่ายืดหยุ่นได้มันก็ เติมน้ำกรอก คือเราต่อฟุตวาล์วเสร็จใช่ไหมครับ พอต่อฟุตวาล์วเสร็จเรากรอกน้ำให้เต็มเลยนะครับ กรอกน้ำให้เต็มท่อทางน้ำเข้าเลย พอกรอกน้ำให้เต็มแล้ว แล้วก็เราเอา ท่อน้ำเข้าเนี่ยไปต่อกับเครื่องนะครับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องนี่น้ำก็จะออกมาทันทีเลยนะครับ ก็จะดูดดูดได้ทันทีเลย แต่ถ้าใครไม่ใส่น้ำนะครับ ก็จะใส่ใส่เฉพาะในตัวปั๊มนะครับ ก็ต้องรอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็ช้ามากนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็ประมาณแปดนาทีนะครับ กว่าจะขึ้นมา ประมาณแปดนาทีกว่า แต่เราสามารถที่จะช่วยให้มันดูด ให้เร็วได้ ก็ทำทางทำทำทางน้ำที่เราจะเติมนะครับ ก็ เหมือนของผมเนี่ยมีน้ำฝนใช่ไหมครับ ก็ เปิดตัวน้ำฝนเนี่ยที่ต่อกับแท้งเนี่ย ให้ ให้น้ำเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ ให้เข้ามา ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้า ให้ดีนะครับทำเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ ก็ นี่ครับ ก็คือก่อนก่อนที่จะถึงตัวปั๊มนะครับ ก็ให้เรา ทำเป็นอันนี้ครับ เป็นข้อต่อแบบ ยูเนียนนะครับ ก็ แกะออกมานะครับ แกะออกมา มันก็จะแกะได้แบบนี้นะครับ พอเราแกะออกมาเราก็กรอกน้ำได้นะครับ นี่ครับ นี่เราก็กรอกน้ำได้เลย นี่ครับผมแกะให้ดูก็พอเราแกะเสร็จก็ กรอกน้ำเข้าไปเลยครับ กรอกน้ำให้เต็ม พอกรอกน้ำเต็มเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว ปั๊มเนี่ยดูดน้ำได้ ทันทีเลยนะครับ ก็ทำอันนี้ใกล้ๆใกล้ๆกับวาล์วน้ำเข้าก็ได้นะครับ ของผมจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อเวลายกเนี่ยมัน ยก service นะครับ มันจะทำให้มันยาวเกินไป นี่ครับ แต่ถ้าสะดวกนะครับก็คือต่อสองจุดเลย ตรงเอาไว้ทำความสะอาดหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ต่อ ใกล้ๆกับตัว ตัวปั๊มน้ำอีกหนึ่งจุด ก็จะทำให้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ก็คือถ้าไม่อยากรอนะครับ ก็ กรอกน้ำเลยครับ กรอกน้ำให้เต็ม แล้วมันก็จะดูดขึ้นทันทีเลยครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็เครื่องน้ำมันก็เหมือนกัน กรอกน้ำ แต่ถ้าเราไม่มีฟุตวาล์วเนี่ย มันจะทำให้ มันมันจะทำให้ตัว น้ำเนี่ยเรากรอกไม่ได้นะครับ มันจะไหลออกไปหมดเลย แต่ถ้าเรามีฟุตวาล์วเนี่ยน้ำมันก็จะขังอยู่ ก็ต่อฟุตวาล์วด้วยนะครับ ฟุตวาล์วก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ ถ้า ถ้าเป็น พี วี ซี แบบหนึ่งนิ้วก็ประมาณสี่สิบบาทเจ็ดสิบบาท แล้วแต่ว่าเป็นทองเหลืองหรือว่าเป็น พี วี ซี นะครับ ถ้า เป็นฟุตวาล์วแบบ สามนิ้วอะไรก็ราคามันก็จะประมาณสองร้อยประมาณร้อย สองร้อยประมาณนั้นนะครับ ก็มันใช้ได้นานครับ ก็ ใช้ ใช้ได้นานมาก ก็เลือกพยายามเลือกตัวที่ว่าเป็นสปริงสแตนเลสนะครับ มันจะช่วย ให้ ยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ พยายามถ้าเกิดว่ามันมีปัญหานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแกะมา ทำความสะอาดตรงจุดที่ ที่เป็นยางโอลิงนะครับ ใต้ในฟุตวาล์วนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ การดูดน้ำก็คือ ง่ายๆ คือเติมน้ำให้เต็มนะครับ เติมเต็มก็คือดูดดูดขึ้นทันทีเลยนะครับ เติมเต็มแล้วก็รันเครื่องนี่ดูดขึ้นทันทีเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ